คนไข้อายุยังน้อย อายุแค่ 24 จะทำยังไงเวลาฉีดใต้ตาให้ไม่เป็นลำแล้วคนไข้มีปัญหาเรื่องคางบุ๋มเป็นเหลี่ยม จะทำยังไงให้รูปคางของคนไข้ละมุนสวยขึ้นโดยไม่ต้องผ่าตัด ใครมีปัญหาใต้ตาเหมือนกัน หรือใครคางหด ใครคางบุ๋มคางดูไม่ละมุน ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ ก่อนเจอหมอซีนี่ไปฉีดใต้ตาทั้งหมดกี่รอบแล้วจ๊ะ
3 ครั้งค่ะ ทุกครั้งที่ฉีดนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าใต้ตามันเป็นร่องลึกนะคะ เราก็เลยต้อง Filler เข้าไปเพื่อเติมเต็ม
อืม
แต่ครั้งล่าสุดนี่ค่ะ เป็นลำตั้งแต่แบบหลังจากหายบวม 7 วันค่ะก็ไม่เกิน
อืม
1 เดือนก็เริ่มเป็นรอยเป็นลำใต้ตาเลย
อืม
ข้างขวาเนี่ยก็คือเวลายิ้มนี่คือเห็นเป็นปูดขึ้นมาเลยค่ะ
อื
นี่ก็ผ่านมา
ม
2 ปีแล้วยังไม่สลายไปเลยค่ะ
Filler ยิ่งฉีดใต้ผิวแล้วอยู่เหนือชั้นกล้ามเนื้อนะครับ เวลาที่เรายิ้มกล้ามเนื้อรอบดวงตานะครับ ที่ชื่อว่า orbicularis oculi จะเกิด contraction ทำให้ Filler ที่อยู่เหนือชั้นกล้ามเนื้ออาจจะเกิดการปูดขึ้นมาได้ ถ้าอยากลดความเสี่ยงให้ฉีดเสริมกระดูกครับ ตอนอายุน้อยๆกระดูกขอบเบ้าตาจะเต็ม แต่พออายุมากขึ้นกระดูกขอบเบ้าตามันจะสึก เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะรีบฉีดเข้าไปใต้ผิวให้เสี่ยงที่จะปูดเป็นลำให้เราวาง Filler ตามกระดูกขอบเบ้าตาตรงนี้ครับนะมันจะช่วยทำให้ลดความเสี่ยงที่จะปูดนะและยิ่งถ้าเราซ่อมผิวชั้นบนก่อนแล้วดัน Filler จากกระดูกจะสวยมาก เจอหมอซีครั้งแรกนี่เจอจากช่องทางไหนจ๊ะ
ช่องทางใน TikTok ค่ะ รู้สึกว่าเทคนิคของหมอแล้วก็การพูดคุยของหมอคือเป็นแพทย์ที่ดูเชี่ยวชาญดีค่ะ ให้ความรู้จริงๆว่าผิวของเรามันไม่ได้เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าทุกคนเติม Filler ไปแล้วมันจะสวย ไม่ใช่ว่าทุกคนฉีดเข้าไปแล้วมันจะฟูเด้ง
เหมือนกันเหมือนในโฆษณาเนาะ
เหมือนกันใช่
พอเราได้ซ่อมผิวปุ๊บแล้วเราดัน Filler ตรงขอบกระดูกเบ้าตากับตรงกลางแก้มที่มันนิดเดียวใต้ตาที่มันเป็นลำๆมา2 ปีนี่มันดูเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ตอนที่ยิ้มอ่อนๆก็ไม่ได้เห็นเป็นร่องเหมือนเดิมแล้ว ดูแทบไม่ออกเลยว่าเคยฉีด Filler มาแล้วเป็นลำอะค่ะดูเรียบเนียนขึ้นดูฟูขึ้นค่ะร่องแก้มก็ดูฟูดูเต็มขึ้นมากเลยค่ะ ส่วนตรงร่องจมูกนี่คือมันก็ดูไม่ได้เป็นร่องลึกเกินไปแล้วค่ะ ดูเด้งขึ้นมาเลย
โอ้โห
ชอบค่ะคางก็ดูมนขึ้นค่ะ ดูได้รูปมากขึ้นกรอบหน้าโดยรวมดูชัดขึ้นค่ะ เทคนิคต่างกันมากเลยค่ะ ปกติเวลาฉีด Filler โดยทั่วไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความเจ็บเจ็บจี๊ดๆบนผิวหนังเนาะแต่พอของหมอซีปุ๊บจิ้มเข็มไปก็คือถึงกระดูกเลย รู้สึกว่ามันฟูขึ้นมาเลยหลังจากฉีดเหมือนกับดันผิวของเราให้มันขึ้นมาด้วย
มันยก
เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าแบบซ่อมผิวก่อนนี่คือดีกว่ามากๆเลย ก่อนหน้านี้เวลาที่ผิวเรามันบางลงอะค่ะเราฉีด Filler เข้าไปก็คือมันจะรู้สึกว่าเหมือนฉีดเป็นจุดๆก็รู้สึกว่ายังไม่พอมันเหมือนกับน่าจะต้องมีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราฟื้นฟูผิวก่อนแล้วเราก็ฉีดมันเข้าไปเรารู้สึกว่ามันเหมือนได้เติมเต็มจริงๆอะค่ะซ่อมผิวก่อนดีกว่าแน่นอนค่ะ
อืม คิดยังไงบ้างที่หมอซีไม่มีจ้างดาราโฆษณา
ค่ะก็รู้สึกว่าเคสรีวิวที่มาจากประสบการณ์ลูกค้าโดยตรงเลย
คน
ดู จากเสื้อผ้าของลูกค้าหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยค่ะว่าเขาคือคนไข้จริงๆ แล้วก็เพิ่งทำเสร็จแล้วก็เห็นผลชัดเจนจริงๆคลินิกรีวิวจริง ทุกอย่างจริง real แล้วก็ได้โควต้าลด 40%อีกก็คือคุ้มมากค่ะ